สวัสดีทุกคน ก็วันนี้นะครับเราจะไปเที่ยว LA กันก็คือร้านกาแฟ 2 ร้าน จุดแรกเราอยู่ที่ Lofty Coffee Co เป็น roaster เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีขนมด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน ดูขนมของร้าน
กูเห็นนะร้านที่เมืองไทยอ่ะทำ
ครัวซองอร่อยครับร้านนี้
มันมีแค่พัดลมอ่ะ
ใช้Mahlkönig E80 ครับ แล้วก็เป็น Strada เรามาดูบาร์เขา station ข้างหลังเป็นเครื่องคั่ว ก็จะมีของที่ระลึกของร้าน นี่ก็เป็น อุปกรณ์ชงกาแฟในร้านเขามีขาย long black นี่เป็น long black ของเอมิลี่ นี่สโลแกนเขา คือสเกลตัวร้านนี่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ stand alone เลยอยู่บนพื้นที่ของเขาสร้างอาคารขึ้นมาเอง แล้วก็สร้างร้านกาแฟขึ้นมาเอง มีโรงคั่วใช้เครื่องคั่ว Rolling โอเคพาไปดูในร้านคร่าวๆนะครับ ที่นั่งเยอะ ร้านสบายอยู่บนเนินเลย ทิ้งไว้เป็นบรรยากาศคร่าวๆของร้านแล้วกันนะครับ มาดูห้องน้ำเวลาเรามา freeway ก็ ห้องน้ำก็เป็นเหมือนจุด rest area ก็เป็นจุดพักรถ เดี๋ยวบรรยากาศของจุดพักรถก็รถ ใหญ่ รถ truck รถ ทั่วไปนะครับ เพราะเป็น freeway เลยแล้วก็มีห้องน้ำ ใน freeway นี่เขาเขียนเลยว่า 8 ชั่วโมง parking โอเค ห้องน้ำโอเคนี่ห้องน้ำหญิงก็จะมีน้ำดื่มให้กินตรงนี้ โอเคห้องน้ำสะอาดนะครับที่นี่ สะอาดเลยแล้วก็คนก็ไม่เยอะมากเนี่ยครับมันติด freeway อย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าปวดห้องน้ำมันจะไม่มีปั๊มน้ำมันเหมือนเมืองไทยเวลาให้เข้า เราก็จะต้องหา rest area บางทีปั๊มน้ำมันเขาจะต้องออกจาก freeway ก่อนแล้วก็เข้าไปอยู่ห้องน้ำมีในปั๊มน้ำมันนะครับแต่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของปั๊มน้ำมัน จะเป็นพวก vending machine ก็เป็นพวกขนม ไอติม น้ำแข็ง นี่ก็เป็นพวก ขนม snack ครับ นี่หน่อย โอเค เราก็จบไอ้ตรง ห้องน้ำของ freeway กันคำนี้แล้วกันเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับเดี๋ยวไป ตอนนี้มาถึงร้านที่2ของวันนี้นะครับ ไปร้านอะไร
ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้
ต้องถามนุ่น
เดินตาม ถึงแล้ว Smoking Tiger โอเคครับไปดูกันเลย Orange County ร้านขนม มีครัวซองอะไรเหรอขนมอะไร ขนมที่นำเสนอคือ อ๋อนี่เหรอที่จะนำเสนอ
ได้
มาเดลิน ขายกาแฟเกาหลีด้วย ราคา20 Single Origin ใช่มี3ตัวเนาะ คืออะไรมั่งอ่ะ
เสื้อเห็นไหมมีเสื้อด้วยเว้ย
T-shirt อ๋อดู T-shirt สวยว่ะ hoodie 35
ทำไมเลือกร้านนี้เหรอคืออยากมา
เป็นคนพามาเที่ยว
อ๋อก็คือเจ้าของเนี่ยเป็นเกาหลีอ่ะอยากมาชิมอันนี้ไง garlic bread ใช่ไหม signature อร่อยนะกูชอบอืม
หากินยากเนาะใน
ใช่ในส่วนของกาแฟก็ชอบ ไม่รู้นี่มันสไตล์ Asian อ่ะชอบน้ำแข็งเยอะ คือที่นี่มันแบบถ้าฝรั่งทำมันทูแบบชีวิตมันงงๆอ่ะน้ำแข็งน้อยละลายเร็ว ทำไปไม่ช่างไม่ค่อยปราณีตนี่มันคือเอเชียมันทำไง
ดูไม่ค่อยปราณีตเนาะ
ถูกปะอืม
นั่นแหละคือเสน่ห์
แล้วแพ็กเกจมันก็คือเนาะ
แพ็กเกจ
เสน่ห์ของความเป็นเอเชียครับ
ต่าง
นะ
ก็เป็นอย่างนี้ อืม
อันนี้เป็นร้านแรกที่มีฝาแบบดูด
อืม อืม เออ
สะดวกมาก ไม่เคยกินมาก่อน <laughs> ประทับใจว่ามัน
ฝาแบบ ไงมั่งกาลิก
อืมอร่อย
ชิมหน่อยสิ แก้วละ
ใช่ไหม
อันนี้เหรอเขาเขียน
ซิงเกิล นี่ไง
ฮิมาลายา
นี่ไง
เดี๋ยวนะ ดูให้
บิลมันบอกอ่ะ
เป็นเอธิโอเปีย23เหรียญเอธิกัวเตมาลา
ค่าใช้จ่าย